สวัสดีค่ะ ชุมชนคนหางานค่ะ วันนี้มาพร้อมกับตำแหน่งพนักงานฝ่ายผลิตนะคะ ที่บริษัทสหพันธ์อิเล็กทริกจำกัดค่ะ เพื่อนๆที่สนใจงานฝ่ายผลิต ไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลย ไม่อยากพลาดข่าวสารงานใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ บริษัทสหพันธ์อิเล็กทริกจำกัดค่ะ เปิดรับสมัครพนักงานนะคะ กว่า 5 ตำแหน่งค่ะ เป็นพนักงานฝ่ายผลิตรายวันนะคะ รายได้ 331 บาทต่อวัน แล้วก็มีรายได้อื่นอีกด้วยนะคะ ตำแหน่งแรกค่ะ รับวุฒิป.6 ขึ้นไป สามารถขับรถโฟล์คลิฟต์ได้นะคะ ตำแหน่งที่ 2 ค่ะ พนักงานฝ่ายผลิต รายได้ 331 บาทต่อวัน บวกรายได้อื่นๆอีกนะคะ วุฒิป.6 ขึ้นไปค่ะ ตำแหน่งที่ 3 ค่ะ พนักงานขับรถส่งของ รายได้ 13,000 บาทขึ้นไปนะคะ วุฒิป.6 ขึ้นไปค่ะ ออกต่างจังหวัดได้ ขับโฟล์คลิฟต์ได้ ถ้าขับรถ 6 ล้อได้จะพิจารณาเป็นพิเศษนะคะ ตำแหน่งที่ 4 ค่ะ ช่างบริการ รายได้ 14,000 บาทขึ้นไปนะคะ วุฒิปวช ปวส ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ขับรถยนต์ได้มีใบขับขี่นะคะ สามารถออกต่างจังหวัดได้ไม่มีรอยสักนอกร่มผ้าค่ะ แล้วก็สามารถขับรถโฟล์คลิฟต์ได้ และตำแหน่งที่ 5 ตำแหน่งสุดท้ายค่ะ ช่างซ่อมบำรุง รายได้ 13,000 บาทนะคะ วุฒิปวช ปวส ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ มีประสบการณ์งานซ่อมบำรุงด้วยนะคะ มาดูทางด้านสวัสดิการกันบ้างค่ะ มีค่าอาหารกลางวัน 50 บาท ค่าอาหารช่วง OT 20 บาท ได้ตั้งแต่วันแรกที่เริ่มงานเลยนะคะ เบี้ยขยันเดือนละ 800 บาท เมื่อผ่านทดลองงานค่ะ รถตู้รับส่งพนักงานปรับอากาศเส้นทางถนนเทพารักษ์นะคะ สำโรงบางบ่อค่ะ มีชุดยูนิฟอร์มให้ ปรับเงินเดือนแล้วก็โบนัสประจำปี สวัสดิการเงินช่วยเหลือ 3,000 บาทค่ะ มีสมรส คลอดบุตร แล้วก็ฌาปนกิจนะคะ สวัสดิการเงินค่าเทอมบุตร 2 คนค่ะ ต่อเทอมไม่เกินคนละ 1,250 บาท วันลาพักร้อนประจำปี 6-15 วันต่อปีนะคะ คืนเงินกรณีใช้สิทธิ์ลาไม่หมดค่ะ เพื่อนๆที่สนใจนะคะ สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์ 088-003-5714 ค่ะ หรือ 088-022-6236 นะคะ หรือเข้าไปสมัครได้ด้วยตนเองค่ะ ที่บริษัทเลขที่ 38/10 หมู่ 3 ซอยธนสิทธิ์ค่ะ ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 3 อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหางานกันอยู่นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ